อัปเดตมาแล้วนะครับสำหรับ Dusty Trip ในอาทิตย์นี้นะฮะ เหมือนเดิมนะฮะ เราจะยังไม่ไปดูใน Discord ก่อนนะครับว่าอัปเดตอะไรบ้าง มาดูกันในเกมเลย ข้างหลังตรงนี้อันใหม่ Double Bottle Cap เป็นฝาขวด ฝาขวดไว้ทำอะไร เป็นฝาขวด อันนี้คือคูณ2นะฮะ คูณ2ฝาขวด เป็นเงินเหรอ เงินเอาไว้ซื้ออะไรครับ ร้านขายอยู่ตรงไหน เป็นหน่วยแลกเปลี่ยนในเกม อันนี้คือขายปกติ อันนี้คือคูณ2มา700 Robux นะฮะ คูณ2ฝาขวด SUV ราคา800 Robux อู้ มีแค่ 10,000 คัน <laughs> ไม่ใช่แค่นะ มีตั้ง 10,000 คัน จำกัดการขายมีคนซื้อไปแล้ว600นะฮะ Exotic Car Limited ราคา 1,700 Robux นะครับ มันดียังไงเนี่ย มันพิเศษกว่าคันอื่นยังไง รถมันแรงกว่าเร็วกว่า สมรรถนะดีกว่า อ่ะ วันนี้คันนี้ก่อนละกัน Exotic Car อยู่ไหน โอ้กระบะไปอยู่นู่นเลย โอ้ไปไกลจัง Exotic อยู่ตรงนี้ครับ เปิดไฟให้ด้วย เครื่องยนต์4ลิตรนะฮะ มีออย4ลิตร เหมือนกันไหมเนี่ย เหมือนกันใช่ไหม เหมือนกัน ล้อ โอ้โห ล้อแม็ก ล้อแม็กสุดเท่ เอางี้ผมว่าเครื่องเดิมๆก่อน ยังไม่ต้องเปลี่ยน เหมือนเดิม มาดูสมรรถนะของรถแบบปกติ เดี๋ยวเครื่องแต่งเดี๋ยวค่อยว่ากัน เกมแหลกเกมแหลก เกมแหลกมากเลย อันนี้ประตู เนี่ย กดหยิบแล้วนะเมื่อกี้ ไม่มา เกมแหลกมาก เราต้องไม่ลืมที่จะทดสอบประตูส้วมก่อน แก้หรือยัง หรือว่ายังอยู่ <laughs> เขาไม่เอาออกจริงๆนะ <laughs> เรายังบินได้ฮะ ยังอยู่เหมือนเดิม โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวนี่อะไร อ๋อ เทรลเลอร์ ตามชื่อ อันนี้เลยอัปเดต <laughs> เป็นที่ลากของฮะ นี่คือจอยที่ต่อตรงนี้ ลากมาต่อ อือฮึ ก็จะต่อกันแบบนี้ เพื่อที่จะลากที่ขนของไปต้องมีล้อด้วย ล้อคืออันนี้ เอางี้ ผมว่าเราลองรถปกติก่อนนะฮะ มาทดสอบทีละอย่าง ดูสมรรถนะกลางทะเลทรายของรถแต่ละรุ่น ที่เราขับ อันนี้เติมแก๊สเหมือนเดิมใช่ไหม เรียกว่ารถเศรษฐีดูไบนะฮะ เออ ใช่ แน่นอน เดี๋ยวรอบหน้า <laughs> ล้อใหญ่ยังอยู่ เดี๋ยวค่อยลอง โอเคทุกคนครับ พร้อมกันหรือยังครับที่จะนั่งรถหรูคันนี้ นี่เสียงแบบนิ่งมาก เสียงแบบนุ่มมาก เบรกมือนะฮะ เบรกมือ เกมแหลกจริงๆ อันนี้ไว้ทำอะไร อ๋อ วิทยุเหมือนเดิม โอเค สตาร์ทเรียบร้อย ต่อไปก็ออกตัว โอ้โห ให้ความรู้สึกแบบนั่งในรถหรูนะฮะ ซุปเปอร์คาร์ของแท้ มาดู speed กันหน่อย เดี๋ยวซุปเปอร์คาร์ <laughs> มาถึงก็ drift เลย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นายจะลื่นอย่างนี้ไม่ได้นะซุปเปอร์คาร์ นายต้องแบบมั่นคงกว่านี้หน่อย รถต้องแพง เอาละฮะ ตอนนี้ speed นะครับ อยู่ที่ 140 กิโลเมตร 160 นะฮะ พวงมาลัยบังครับ ทะลุฮะ เข็มไมล์ทะลุอีกแล้ว เลย160 มา รถแรงมาก 160 เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไร อ๋อ ร้านค้า เดี๋ยวนะ เวลาเลี้ยวแรงๆ คว่ำไหม ไม่คว่ำ ไม่คว่ำ รถไม่คว่ำ รถไม่คว่ำ ถ้าเป็นรถตู้รถกระบะน่าจะคว่ำ อันนี้ไม่คว่ำ โอ้โห แต่ว่าเกม lag มากฮะ control ยาก มันกดไม่ไป ร้านค้า ร้านค้า ใช้ขวด ฝาขวด 1 ใน 3 โอกาสที่จะได้ของที่ออกมาดีๆนะฮะ สุ่มมีปืน มีขวด มีขวาน อ๋อ ก็เหมือนของในบ้านใช่ไหมเนี่ย มันจะออกมากี่ชิ้นน่ะ อ่ะ ลองดูหน่อย ใช้ 99 ฝาขวด ซื้อฝาขวด 149 ฝาขวด 49 Robux <laughs> ฝาขวดไหลมา โอเค แล้วก็ดึงตรงนี้ เพื่อสุ่ม ดึง เครื่องยนต์ ฮะ นี่คือ 99 ฝาขวด ได้เครื่องยนต์มาอันหนึ่ง นึกว่าจะมาเป็นแบบเป็นรูทชุดใหญ่ๆ ไม่ อันเดียวฮะ ชิ้นเดียวเลย แล้วก็น้ำมันไม่เต็มด้วยปนกันด้วยอีก ขับไม่ได้เลย ต้องเทออกก่อน ผมว่าออกเกมเข้าใหม่ก่อนดีกว่า เกมแหลกมาก เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> อันนี้ใช่คันที่แบบชอบมากลางทางไหม ทำไมรถตู้ขยับได้ เกมแหลกมากเลยฮะ เกมไม่หายแหลก อันนี้รถตู้วิ่งเองครับ บังคับได้ แต่เดี๋ยวนะ ผมยังไม่ได้ซื้อเลยนะอันนี้ มาได้ไง ยังไม่ได้กดซื้อเลย มาเองเฉยแล้วมาสปอนตรงนี้ด้วยฮะ ภูเขา อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันคันนี้ ผมว่าผมเจอสิ่งลี้ลับกลางทะเลทรายนะครับ น่าจะมีปัญหาอยู่มั้งเพราะว่าเพิ่งอัปเดตนะฮะ อ่ะเดี๋ยวรอให้เขาแก้ไม่เป็นไร เรามาเล่นดูก่อน แหลกๆแบบนี้แหละ โอ้โหเสียงแบบ นิ่งมาก เสียงมันแบบหล่อมากเลยนะฮะ speed เมื่อกี้คือเกิน160นะฮะ ดูเข็มไมล์ยังกระตุกเลยครับ ปกติต้องเลื่อนๆไป จอดก่อนจอดก่อน จอดยากจอดยาก จอดยาก ดับเครื่อง ดึง ดึง รถมันแรงเกิน ไปไปไป ไม่มีอะไรเลย โอ้โห เสียงมันหล่อจริงๆ เสียงสตาร์ทรถ เมื่อกี้เติมแก๊สมา 18 ลิตรใช่ไหม 18 ลิตร ต้อง drift ฮะ ถึงจะหยุด โอ้ spawn ตรงนี้ โอ้โห เกม <laughs> lag ขนาดนี้ มีอีกไหม มีอีกไหม หมดแล้วนะ มีแก๊สอ่ะ มาเติมเลย 800 เมตร ลดไปแค่ไหน 17.7 นิดเดียว 0.3 ไม่มีอะไรเลยอ๋อนี่ฝา เหรียญเหรียญเหรียญ5เหรียญ มีกองใหญ่กองเล็กเก็บได้เรื่อยๆฮะถ้าเกมไม่ lag เนี่ยผมว่า control ง่าย รถบังคับค่อนข้างง่ายนะครับโอ้แต่ว่ามันมีจังหวะหลุดแบบนี้ แต่ก็น่าจะคว่ำยาก 1,600 เมตรนะฮะ ออยลดลงไป 0.1 อู้ หม้อน้ำลดลงไป 0.9 ก็พอได้อยู่นะ 1,600 เมตร แสดงว่าถ้าเกิดเปลี่ยนเป็น cooling กันใหม่ก็น่าจะขับได้ไกลนะฮะ เร็วด้วย ของก็แปะไว้ข้างบนรถเลยเดี๋ยวเบาะนั่งเปื้อน มันเร็วมากฮะเฮ้ยบ้านลอยได้ ดับเครื่องดึงเบรกมือ แล้วก็ drift นี่ drift เท่ๆ <laughs> ไม่ใช่อะไรเกมมัน lag มันกดแล้วมันไม่ไป มีเครื่อง V8 อีกแล้ว Water Gas เติม water ก็ได้มา water ดึงได้ไหมเนี่ย ดึงได้ดึงได้มา โอเค เย้ cooling ใหม่ ใส่ได้ไหม อันใหม่มาก็15 ลิตรขับไปยาวๆ ดึงขึ้นมา ส่วน oil เหลือ 3.8 อีกไกลครับ มีเครื่องเกมด้วยฮะ มาใหม่มาใหม่ไม่เคยเห็น แต่ก็น่าจะทำอะไรไม่ได้ เหลือ 24.1 เฮ้ยก็ลดไปนิดเดียวเอง ใช่ไหมอ่ะเติมมาเลยแล้วกันเอาไงดีผมว่าไม่ต้องแวะละฮะเราไป ลุยที่สะพานดูเลย ดูว่าคันนี้ขับขึ้นสะพานแล้วเป็นยังไงบ้างดูหลังคาซะก่อนครับ นี่ open เปิดรับแดดเต็มๆ เฮ้ยนี่อะไร เฮ้ยมีของตกข้างๆด้วยเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง มันคืออะไรอ๋อเดี๋ยวนะมันจมดินใช่ไหมเนี่ย ใช่ ไอ้ที่อยู่ที่บ้านคือมันจะมีเป็นที่กั้นเป็นกระบะใช่ไหม อันนี้ไม่ได้เป็นกระบะไม่มีล้อด้วยฮะ ถ้าเจอกลางทางอย่างนี้คือต้องมีล้อติดมา เพื่อเอามาใส่ล้อตรงนี้ แล้วก็ลากที่ลากไปแปะกับรถตรงนี้ แต่ว่าไม่มีกระบะหรือว่ากระบะมันเก็บได้อาจจะเก็บได้ ประกอบมาเป็นกระบะ เมื่อมาขึ้นสะพานตรงนี้แล้วเฮ้ยช้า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  ช้าหน่อยช้าหน่อย อ่ะฮะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ขึ้นไป แล้วก็เร่ง speed เต็มแรงเลยตรงนี้ เตรียมตัว พุ่งอ้าว เฮ้ยแรมหายไปไหน เดี๋ยวแสดงว่ามีคนตกลงไปเยอะใช่ไหมเนี่ยเอาแรมออก เอาไม้มาพาดแทนเดี๋ยวนะจอดก่อน <laughs> แสดงว่าคนตกบ่อยตรงนี้ แก้ใหม่ หมดความสนุกเลยตรงนี้เสียดายเสียดาย ออยยังมีอยู่เยอะหม้อน้ำก็เยอะฮะแก๊ส แก๊สเยอะไหม อีกเยอะครับ เอาละผมว่าไปเรื่อยๆ ยังไม่แวะก่อนแล้วกัน ยกเว้นเจอโบสถ์ขับแบบเต็มแรงฮะ เต็ม speed ไกลๆเลยครับ ดูว่าเป็นไง เครื่องจะพังไหม คือมันเร็วมากฮะ ดูครับ ดูระยะทาง 6,000 เมตร เกมโหลดแทบไม่ทัน 6,100 เรื่องระยะทางย้อนกลับ แก้หรือยังไม่รู้ อันนี้ขึ้นเนิน สัมผัสได้เลยว่าขึ้นเนินอยู่ มีตู้ ตามทางมีเรื่อยๆฮะตู้ เอ๊ะเดี๋ยวนะ หม้อน้ำ โอ้ เดี๋ยว เฮ้ย เป็นเหมือนกันเลยเหรอ เนี่ยเครื่องดับเองครับ คือหม้อน้ำน้ำไม่หมด แต่เครื่องร้อน เนี่ยหม้อน้ำน้ำไม่หมดนะ ออยก็ยังมีอยู่ แต่เครื่องร้อน เครื่องเลยดับ เป็นเหมือนรถตู้เลย ยกเว้นรถกระบะอย่างเดียวหรือเปล่าที่ไม่เป็น ส่วน ATV คือมันไม่ได้เร็วมากอยู่แล้วไง มันก็เลยอาจจะไม่ร้อน แต่รถกระบะเนี่ยความเร็วประมาณนี้ทำได้อยู่นะฮะ แต่ว่ามันขี่ไปได้ไกลเรื่อยๆ ไม่ร้อนแบบนี้ ควันไม่ขึ้นถ้าน้ำไม่หมด ถ้าหม้อน้ำยังมีน้ำอยู่ขับไปได้เรื่อยๆ อันนี้คือรถมันร้อนเอง แสดงว่าเป็น mechanic มาจากรถตู้ รถเก๋งก็อาจจะเป็นนะ แสดงว่าเครื่องมันร้อน ขับเร็วเกิน เฮ้ย อันนี้ที่ใหม่ไหม มี shop ด้วยข้างๆ เดี๋ยวจอด ร้านเป็นร้านเลยอันนี้ เป็นร้านเลยครับ เฮ้ย <laughs> อันนี้มาเป็นร้านเลย ฮัลโหล มีคนขายด้วย สวัสดีครับ Stand clear คืออะไร buy ซื้อตรงไหนอ่ะ อ๋อ หยิบมาเหรอ หยิบ ถ้าเรากิน เอ๊ะ กินได้เลยนี่ อ๋อ ยังไม่หยุดยิงอีก <laughs> ผมไปเกิดใหม่แล้วครับคุณลุง ขโมยของในร้านคุณแดน การขโมยนั้นมันไม่ดี <laughs> เดี๋ยวมาลองใหม่แล้วกันเพราะว่าเกมมันแหลกมากนะฮะ มันไม่ smooth เลย แต่สนุกอยู่นะ ใช้ได้อยู่อันนี้ ยังมีอีกหลายอย่างยังไม่หยุดยิงนะฮะเขายังยิงเราอยู่ โกรธอะไรขนาดนั้นเบอร์เกอร์อันเดียว คุณลุง โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ฮะ